สวัสดีค่ะ การท่องเที่ยวนะคะนับเป็นหนึ่งในกิจกรรมการพักผ่อนหย่อนใจของใครหลายๆคนค่ะ และประเทศไทยเองนะคะก็นับเป็นหนึ่งในจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก อันเนื่องมาจากสาเหตุหลายประการ ทั้งเรื่องความสวยงามของทรัพยากรธรรมชาติ วัฒนธรรม อาหารการกินและวิถีชีวิตความเป็นอยู่ค่ะ ซึ่งในวันนี้ทางรายการได้รับเกียรติจากวิทยากรทั้งสองท่าน มาร่วมพูดคุยเกี่ยวกับภูมิศาสตร์และชาติพันธุ์ว่ามีความเกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวไทยอย่างไร ท่านแรกผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวรรณาศิลปะอาชา และท่านที่สองอาจารย์ดรยงยุทธแก้วอุดม สวัสดีท่านอาจารย์ทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์คะ จากการศึกษาข้อมูลการจัดอันดับประเทศที่นักท่องเที่ยวนิยมมาท่องเที่ยวมากที่สุดในโลกนะคะ ในปีล่าสุดนี้เองค่ะอาจารย์ก็พบว่าประเทศไทยยังติดหนึ่งในสิบประเทศที่น่าท่องเที่ยวเช่นเคยนะคะ โดยหนึ่งในเหตุผลคือประเทศไทยเนี่ยมีทำเลที่ตั้งทางภูมิศาสตร์อันเป็นจุดเด่นหรือว่าข้อได้เปรียบ หรือถ้าเราจะกล่าวว่าเป็นทำเลทองก็คงจะไม่ผิดนักนะคะ ตรงนี้ขอเรียนถามอาจารย์วรรณาก่อนเลยค่ะ ให้ช่วยอธิบายถึงที่ตั้งภูมิศาสตร์ของประเทศไทยให้ได้ทราบไปพร้อมกันค่ะ
ทีนี้นอกจากนี้เนี่ยประเทศไทยก็ยังได้รับอิทธิพลของลมมรสุมนะคะเลยทำให้ประเทศไทยเนี่ยมีสามฤดูนะคะ ส่วนวิถีชีวิตของประชากรนะคะ ด้วยความที่เราเป็นเหมือนคนอยู่ในวิถีชีวิตของคนเขตเขตร้อนนะคะเมืองร้อนเนี่ยนั้นลักษณะของการแต่งกายขนบธรรมเนียมประเพณีหรือภูมิปัญญาต่างๆเหล่านี้ก็จะทำให้เราเนี่ยต้องปรับตัวเข้ากับสภาพของลักษณะอากาศนั่นเองนะคะอย่างเช่นนะคะเสื้อผ้าที่ พวกเราควรสวมใส่กันเนี่ยก็น่าจะทำจากพวกผ้าฝ้ายนะคะบ้านเรือนก็จะมีลักษณะของบ้านที่ควรจะระบายอากาศมีช่องลมมีใต้ถุนสูงอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ ลักษณะของอาหารไทยนะคะเป็นอาหารที่เลิศรสมากแล้วก็เต็มไปด้วยคุณค่ามีส่วนผสมที่เป็น สมุนไพรเยอะนะคะแล้วก็อื่นๆอีกอย่างเช่นประเพณีสงกรานต์เนี่ยก็เป็นที่โด่งดังไปทั่วโลกเช่นกันนะคะนี้นอกจากนี้เนี่ยการที่ประเทศไทยตั้งอยู่ในเขตอากาศร้อนของโลกนะคะทำให้เกิดความหลากหลายทางชีวภาพมากขึ้นนะคะมีพืชพันธุ์มีสัตว์ป่ามีสิ่งมีชีวิตมากมายก็เลยกลายเป็นต้นทุนทางทรัพยากรให้แก่คนไทยเนี่ยอย่างมากนะคะ
จากข้อได้เปรียบทางด้านภูมิศาสตร์นะคะของประเทศไทยตามที่ท่านอาจารย์วรรณาได้อธิบายข้างต้นนะคะ ขอเรียนถามท่านอาจารย์ยงยุทธต่อเลยค่ะ ถึงกลุ่มชาติพันธุ์ที่อาศัยอยู่ในภูมิภาคต่างๆเหล่านี้ค่ะว่าเราสามารถแบ่งได้เป็นกี่กลุ่มและอะไรบ้างคะ
สำหรับการแบ่งกลุ่มชาติพันธุ์ในประเทศไทยนะครับเราสามารถที่จะแบ่งกลุ่มชาติพันธุ์ออกได้เป็นสี่กลุ่มด้วยกันนะครับซึ่งเป็นการแบ่งตามลักษณะทางภูมิศาสตร์นะครับกลุ่มแรกเลยก็คือกลุ่มชาติพันธุ์บนพื้นที่สูงหรือเราเรียกว่าชาวเขานั่นเองนะครับเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่ตั้งถิ่นฐานอยู่ตามแนวเทือกเขานะครับบนพื้นที่สูงที่มีความสลับซับซ้อนนะครับซึ่งกลุ่มชาติพันธุ์นี้ส่วนใหญ่แล้วก็จะอาศัยอยู่ทางภาคเหนือของประเทศไทยนะครับสำหรับลักษณะการดำรงชีวิตของกลุ่มชาติพันธุ์นี้นะครับก็จะเป็นสังคมทางการเกษตรนะครับส่วนใหญ่ก็จะทำไร่ทำนาเลี้ยงสัตว์แล้วก็อาศัยป่าไม้แล้วก็น้ำในลำธารในการยังชีพนะครับเรียกได้ว่าเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่พึ่งพาธรรมชาติเป็นหลักนะครับสำหรับตัวอย่างของกลุ่มชาติพันธุ์ก็จะได้แก่ชาวม้งเมี่ยนลีซูลาหูอาขาแล้วก็กะเหรี่ยงนั่นเองนะครับส่วนกลุ่มชาติพันธุ์กลุ่มที่สองนะครับก็คือกลุ่มชาติพันธุ์ที่ตั้งถิ่นฐานในพื้นที่ราบครับซึ่งเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่มีวิถีการดำรงชีวิตกลมกลืนกับคนไทยทั่วๆไปนี่แหละครับส่วนใหญ่แล้วก็จะประกอบอาชีพทางด้านการเกษตรนะครับอย่างเช่นการทำนาทำสวนแล้วก็เลี้ยงสัตว์นะครับปัจจุบันเนี่ยเราพบว่ากลุ่มชาติพันธุ์นี้เริ่มที่จะมีแนวโน้มเปลี่ยนแปลงไปสู่สังคมเมืองมากขึ้นนะครับแต่นะครับก็ยังคงที่จะรักษาไว้ซึ่งอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมของตนเองได้เป็นอย่างดีนะครับซึ่งกลุ่มชาติพันธุ์นี้ต้องบอกเลยว่าเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่อยู่ในทุกภูมิภาคของประเทศไทยนะครับยกตัวอย่างให้ฟังนะครับอย่างเช่นภาคเหนือนะครับก็ได้แก่ชาวไทยลื้อไทยใหญ่
ค่ะ ค่ะ
นะครับชาวไทยขืนหรือว่าไทยเขินนะครับชาวไทยเขินเนี่ยก็จะมีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการทำเครื่องเขินนะครับแล้วก็ชาวไทยยวนที่เรารู้จักกันดีก็คือคนเมืองในจังหวัดเชียงใหม่นั่นเองครับส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับก็ได้แก่ชาวกุยนะชาวแสชาวบรูย้อไทยโย้ยแล้วก็ผู้ไทยนั่นเองครับผมส่วนภาคกลางของประเทศไทยนะครับก็ได้แก่ที่เรารู้จักกันเป็นอย่างดีก็น่าจะเป็นชาวมอญนะครับหรือว่าไทยทรงดำนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีกลุ่มชาติพันธุ์ที่เป็นลาวพวนลาวแง้วลาวตี้ลาวเวียงแล้วก็ลาวครั่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
ส่วนในภาคใต้ที่เป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่ตั้งถิ่นฐานในพื้นที่ราบนะครับก็จะมีมลายูเปรานากันแล้วก็ไทยเชื้อสายจีนนะครับคราวนี้มาจนถึงกลุ่มชาติพันธุ์ในกลุ่มที่สามนะครับกลุ่มที่สามเนี่ยก็คือกลุ่มชาติพันธุ์ที่ตั้งถิ่นฐานในทะเลหรือเราเรียกว่าชาวเลนั่นเองครับเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่ดำรงชีวิตทั้งบนบกแล้วก็ในทะเลนะครับส่วนใหญ่ก็ต้องอยู่ทางภาคใต้ของประเทศไทยนะครับเพราะว่าภาคใต้เนี่ยจะขนาบด้วยทะเลทั้งสองสองด้านนะครับอย่างเช่นด้านตะวันออกก็จะเป็นฝั่งอ่าวไทยนะครับส่วนด้านตะวันตกก็จะเป็นฝั่งอันดามันนะครับต้องบอกว่ากลุ่มชาติพันธุ์นี้เนี่ยเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่ประกอบอาชีพหลักก็คือการทำประมงนั่นเองนะครับที่เรารู้จักกันก็น่าจะเป็นชาวมอแกนนะครับชาวมอแกลนแล้วก็ชาวอุรักลาโวยนะครับส่วนกลุ่มชาติพันธุ์กลุ่มที่สี่นะครับกลุ่มชาติพันธุ์นี้ก็คือกลุ่มชาติพันธุ์ที่อาศัยอยู่ในป่านั่นเองนะครับซึ่งเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่ดำรงชีวิตด้วยการล่าสัตว์แล้วก็เก็บของป่านะครับซึ่งกลุ่มชาติพันธุ์นี้ก็จะปรากฏอยู่ในภาคเหนือแล้วก็ภาคใต้ของประเทศไทยนะครับสำหรับภาคเหนือนะครับก็ได้แก่กลุ่มชาติพันธุ์มลาบรีนะครับซึ่งจะตั้งถิ่นฐานอยู่ในจังหวัดน่านแล้วก็จังหวัดแพร่นะครับส่วนภาคใต้นะครับก็จะเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ซาไกหรือว่ามันนินะครับซึ่งกลุ่มชาติพันธุ์นี้ก็จะอาศัยอยู่ในแถบเทือกเขาบรรทัดบริเวณจังหวัดตรังพัทลุงแล้วก็สตูลนะครับ
ค่ะ ขอบคุณท่านอาจารย์ยงยุทธนะคะ ตอนนี้เชื่อว่าท่านผู้ชมนะคะ ก็ได้เห็นถึงความเชื่อมโยงระหว่างภูมิศาสตร์ และก็กลุ่มชาติพันธุ์กันไปพอสมควรละนะคะ เดี๋ยวขอให้ทางท่านอาจารย์วรรณาเนี่ยจะได้ช่วยอธิบายถึงรายละเอียดของลักษณะภูมิประเทศไทยนะของแต่ละภาค ซึ่งจะไล่เรียงลำดับไปตั้งแต่ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง แล้วก็ภาคใต้นะคะ โดยจะมีท่านอาจารย์ยงยุทธค่ะ เป็นผู้อธิบายเสริมถึงเกี่ยวกับ ตัวอย่างชุมชนนะคะ แล้วก็กิจกรรมการท่องเที่ยวที่สำคัญ เพื่อให้ได้เรียนรู้ไปพร้อมกันค่ะ ขอเริ่มที่ทางภาคเหนือก่อนค่ะ เชิญค่ะ ท่านอาจารย์วรรณาคะ
ค่ะ ภาคเหนือเนี่ยลักษณะภูมิประเทศส่วนใหญ่ก็จะเป็นภูเขาอย่างที่ทราบอยู่แล้วนะคะมีแนวขนานจากเหนือลงใต้ทิวเขาในภาคเหนือเนี่ยเป็นทิวเขาที่ต่อมาจากมณฑลยูนนานของประเทศจีน ซึ่งก็จะเป็นทิวเขาที่เก่าแก่นะคะแล้วก็ที่สำคัญสำคัญเช่นทิวเขาแดนลาวอันนี้ก็เป็นแนวกั้นพรมแดนทางด้านตะวันตกเฉียงเหนือกับประเทศเมียนมาด้วยนะคะส่วนตอนบนก็จะมีทิวเขาผีปันน้ำแล้วก็ทางทิศตะวันออกก็มีทิวเขาหลวงพระบางอันนี้ก็กั้นพรมพรมแดนอีกเช่นกันนะคะไทยกับสปปลาวนะคะ ส่วนทิวเขาถนนธงชัยก็เป็นที่ตั้งของยอดเขาที่สูงที่สุดของประเทศนะคะสูงประมาณสัก สองพันห้าร้อย กว่าเมตรนะคะก็คือยอดดอยอินทนนท์นั่นเองนะคะ ทิวเขาทางภาคเหนือเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำสายสำคัญนะคะได้แก่แม่น้ำปิงวังยมน่านแม่น้ำกกแม่น้ำอิงแม่น้ำปายแม่น้ำยวมนี่มาพูดถึงเรื่องของวัฒนธรรมนะคะ เป็นวัฒนธรรมล้านนามีเอกลักษณ์ทั้งภาษาพูดนะคะจะเป็นพูดแบบคำเมืองซึ่งก็มีความไพเราะอ่อนหวานนะคะประเพณีการแสดง พื้นเมืองอันอ่อนช้อยแล้วก็รวมทั้งผู้คนในภาคนี้เขาจะเลื่อมใสพระพุทธศาสนาค่อนข้างมากนะคะแล้วก็ แต่ว่าก็ยังคงมีความเชื่อในเรื่องของเขาเรียกผีอะค่ะตามความเชื่อของเขาแต่เดิมนะคะนี่วัฒนธรรมด้านอาหารล่ะก็จะมีความคล้ายคลึงกับพวกชาวอีสานก็จะนิยมรับประทานข้าวเหนียวเช่นกันนะคะแล้วก็อาจจะมีลักษณะของปลาร้าด้วยนะคะอาหารขึ้นชื่อของชาวเหนือเนี่ยก็เช่นน้ำพริกหนุ่มไส้อั่วขนมจีนน้ำเงี้ยวเนี่ยค่ะเป็นต้นนะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ครับจริงๆแล้วภาคเหนือเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นภูมิภาคที่มีชุมชนท่องเที่ยวรวมถึงชุมชนท่องเที่ยวเชิงชาติพันธุ์อยู่เป็นจำนวนมากนะครับแต่ว่าวันนี้ขอถือโอกาสแนะนำชุมชนที่น่าสนใจนะฮะสองชุมชนด้วยกันนะครับชุมชนแรกนะครับก็คือชุมชนบ้านหล่อโยจังหวัดเชียงรายนะครับคำว่าบ้านหล่อโยหรือว่าคำว่าหล่อโยเนี่ยมาจากชื่อของผู้นำในอดีตนะครับที่เอามาตั้งเป็นชื่อของหมู่บ้านนั่นเองนะครับผู้คนในชุมชนส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มชาติพันธุ์อาข่านะครับซึ่งอพยพมาจากจีนทิเบตแล้วก็พม่านะครับ
อือฮึ อืม อืม
ส่วนวิถีการดำเนินชีวิตความเชื่อประเพณีเกือบทั้งหมดของผู้คนในชุมชนนี้ส่วนใหญ่จะผูกติดเข้ากับธรรมชาตินะครับดังนั้นนะครับจึงส่งผลให้ชุมชนแห่งนี้ยังคงอุดมสมบูรณ์ไปด้วยผืนป่าแล้วก็ไร่นาที่เขียวขจีนะครับต้องบอกเลยว่าเป็นชุมชนที่อากาศบริสุทธิ์มากนะครับส่วนการดำรงชีวิตของผู้คนในที่นี่เนี่ยนะก็จะเป็นไปด้วยความเรียบง่ายนะครับมีวัฒนธรรมและประเพณีที่เป็นเอกลักษณ์นะครับเลยทำให้ชุมชนนี้กลายเป็นชุมชนต้นแบบด้านการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมนะครับ
อืม
อืมค่ะ
ส่วนกิจกรรมการท่องเที่ยวที่น่าสนใจเมื่อเราเดินทางไปที่ชุมชนนี้นะครับก็อย่างเช่นการเรียนรู้วิถีชีวิตของชาวอาข่านะครับกิจกรรมการละเล่นของชาวอาข่านะครับก็อย่างเช่นการเล่นลูกข่างการโล้ชิงช้าอาข่านะครับหรือว่าเรียนรู้การสร้างบ้านดินด้วยภูมิปัญญาของชาวอาข่านะครับการเรียนรู้การทำอาหารตามต้นตำรับของชาวอาข่านะครับนอกจากนี้ก็เป็นเรื่องของการเรียนรู้งานหัตถกรรมของชาวอาข่านะครับ
ค่ะ
อย่างเช่นการถักกำไลข้อมือนะครับ หรือว่าการทำตุ๊กตาอาข่านั่นเองนะครับ นอกจากนี้แล้วนะครับ ยังมีกิจกรรมหนึ่งที่น่าสนใจมากก็คือการได้ทดลองชิมชาแล้วก็การชมไร่ชานั่นเองนะครับ
อืม
ส่วนอีกชุมชนหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าเป็นชุมชนที่น่าสนใจมากเลยทีเดียวนะครับ นั่นก็คือชุมชนท่องเที่ยวดอยผาหมี ซึ่งตั้งอยู่ในจังหวัดเชียงรายเช่นเดียวกันนะครับชุมชนนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นหมู่บ้านที่มีขนาดเล็กนะครับ มีชาวบ้านอาศัยอยู่ประมาณ สามร้อย ครัวเรือนนะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นกลุ่มชาติพันธุ์อาขาเช่นเดียวกันนะครับ บ้านเรือนเนี่ยก็จะสร้างด้วยไม้ผสมกับปูนนะครับ แต่ก็มีลักษณะกลมกลืนไปกับธรรมชาติเลยทีเดียวนะครับ ต้องบอกว่าในอดีตนะครับ หมู่บ้านนี้เคยเป็นหมู่บ้านที่เป็นพื้นที่สำหรับการปลูกฝิ่นมาก่อนนะครับต่อมาเมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหรือว่าในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยเสด็จพระราชดำเนินมายังหมู่บ้านแห่งนี้เนี่ยพระองค์ก็มีพระราชดำริให้เลิกการปลูกฝิ่นแล้วก็หันมาปลูกชาและกาแฟแทนนะครับจนในปัจจุบันเนี่ยต้องบอกเลยว่าหมู่บ้านดอยผาหมีเนี่ยกลายเป็นแหล่งปลูกกาแฟที่มีชื่อเสียงอันดับต้นๆของประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะครับเมื่อเราไปถึงชุมชนนี้นะครับกิจกรรมการท่องเที่ยวที่น่าสนใจนะครับก็อย่างเช่นการเรียนรู้วิถีชีวิตและวัฒนธรรมของชาวอาข่านะครับการจิบกาแฟดอยผาหมีนะท่ามกลางธรรมชาติที่สวยงามนะครับอันนี้ต้องบอกว่าที่นี่บรรยากาศดีมากนะครับรวมถึงกิจกรรมการโล้ชิงช้านะครับณลานวัฒนธรรมของหมู่บ้านชาวอาข่านั่นเองนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับของชุมชนท่องเที่ยวเชิงชาติพันธุ์ของภาคเหนือครับผม
อืมค่ะต่อจากภาคเหนือนะคะมาที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะอาจารย์คะขอเรียนถามท่านอาจารย์วรรณาค่ะ
ค่ะภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยหรือว่าที่เราอาจจะเรียกว่าเป็นภาคอีสานก็ได้นะคะ ลักษณะโดยรวมอีกทีหนึ่งนะคะเราก็จะอธิบายว่าเขาเนี่ยมีลักษณะของภูมิประเทศที่เป็นที่ราบสูงนะคะหรือว่าจะเรียกว่าเป็นที่ราบสูงโคราชก็ได้นะคะลักษณะเนี่ยก็จะเป็นก้นเอ่อเขาเรียกก้นกระทะนะคะตอนกลางเนี่ยจะมีลักษณะเป็นแอ่ง นั้นแบ่งจะเป็นแอ่งเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสอง สองแอ่งนะคะแอ่งแรกคือแอ่งโคราชแม่น้ำสำคัญที่ไหลผ่านนะคะในในจุดตรงนี้นี่ก็คือแม่น้ำมีแม่น้ำมูลแม่น้ำชีส่วนอีกหนึ่งแอ่งก็คือแอ่งสกลนครนะคะแม่น้ำสายสำคัญที่ไหลผ่านก็คือมีแม่น้ำสงครามนะคะนอกจากนี้เนี่ยโครงสร้างที่เป็นแอ่งเนี่ยเลยทำให้ ช่วงของฤดูน้ำหลากเนี่ยค่ะนะคะน้ำก็จะไหลไปรวมกันในแม่น้ำโขงเนี่ยไม่ทัน นะคะทำให้หน้าแล้งเนี่ยก็จะเกิด เขาเรียกแล้งมากเนื่องจากโครงสร้างทางธรณีวิทยาเนี่ย <coughs> ก็จะเป็นหินตะกอนนะคะแล้วก็ประเภทของหินทรายสลับหินดินดาน พอสึกกร่อนเนี่ยสลายตัวไปเขาก็จะกลายเป็นดินปนทรายนั่นเองนะคะเป็นอุปสรรคต่อการเพาะปลูกนั่นเองนะคะ ส่วนทางด้านศิลปวัฒนธรรมนะคะอีสานเนี่ยเขาจะมีประเพณีแล้วก็วัฒนธรรมที่ค่อนข้างโดดเด่นแล้วก็แตกต่างนะคะไปในแต่ละท้องถิ่นเลยผู้คนในภาคอีสานเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีวิถีชีวิตที่เรียบง่ายนะคะ มีสภาพแวดล้อมความเป็นอยู่ค่อนข้างจะจะแร้นแค้นไปหน่อยนะคะแต่ว่าคนเนี่ยมีน้ำใจมากนะคะเขามีความขยันมีความอดทนแล้วก็ยังคงสืบทอดวัฒนธรรมประเพณีเก่าแก่ของบรรพบุรุษของเขาเนี่ยอย่างเคร่งครัดพอสมควรเลยนะคะทั้งในเรื่องของภาษาถิ่นนะคะ ที่ใช้ในการสื่อสารความเชื่อเรื่องผีของบรรพบุรุษนั่นเองนะคะนอกจากนี้เนี่ยก็อาจจะยังมีประเพณีอื่นๆที่โดดเด่นเลยนะคะอย่างเช่นประเพณีบุญบั้งไฟนะคะแล้วก็อาหารที่มีชื่อเสียงเลยก็คือส้มตำนั่นเองนะคะนี่ยกตัวอย่างเลยนะคะแล้วเราลองมาดูว่าเดี๋ยวชุมชนที่อยู่ใน ภาคนี้เนี่ยเราควรจะไปเยี่ยมชมที่ไหนดีค่ะ
สำหรับชุมชนในภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับที่เป็นชุมชนเชิงชาติพันธุ์ที่ผมจะแนะนำนะครับชุมชนแรกเลยก็คือชุมชนบ้านโพนนะครับซึ่งตั้งอยู่ในจังหวัดนครพนมนะครับผู้คนในชุมชนส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ย้อนะครับจะประกอบอาชีพเกษตรกรรมเป็นหลักนะครับโดยเฉพาะการเพาะปลูกพืชเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นก้าข้าวกล้วยอ้อยหรือว่ายาสูบนะครับนอกจากนั้นก็จะมีการเลี้ยงสัตว์แล้วก็การจับสัตว์น้ำนะครับเนื่องจากตั้งถิ่นฐานอยู่ใกล้กับแม่น้ำนั่นเองนะครับผู้คนเนี่ยจะมีวิถีชีวิตแบบเรียบง่ายนะครับมีความรักสามัคคีและที่สำคัญก็คือจะภาคภูมิใจในความเป็นชาติพันธุ์ของตนเองเป็นอย่างมากเลยนะครับยังคงที่จะยึดถือวัฒนธรรมความเชื่อแล้วก็พิธีกรรมแบบดั้งเดิมของตนเองไว้นะครับส่วนกิจกรรมการท่องเที่ยวนะครับที่น่าสนใจของชุมชนนี้นะครับก็ต้องชมบ้านเรือนของชาวย้อนะครับรวมถึงเครื่องมือเครื่องใช้สำหรับการประกอบอาชีพในอดีตนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้จะแสดงไว้ที่วัดคามวาสีอันเป็นวัดที่เป็นศูนย์กลางของชุมชนนั่นเองนะครับนอกจากนั้นก็ยังมีการทอผ้าแล้วก็การย้อมสีผ้าจากไม้มงคลนะครับการทำเครือสินเธาว์ครับการทอเสื่อกกนะครับรวมถึงการสานกระติบข้าวนะครับซึ่งจะมีลายที่เป็นเอกลักษณ์ของชุมชนก็คือลายตาแหลวนั่นเองนะครับส่วนอีกชุมชนหนึ่งนะครับก็คือชุมชนบ้านโคกโกงนะฮะซึ่งตั้งอยู่ในจังหวัดกาฬสินธุ์นั่นเองนะครับชุมชนนี้เป็นหมู่บ้านขนาดเล็กนะครับมีจำนวนประชากรเพียงร้อยกว่าครัวเรือนเองนะครับประชาชนส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวผู้ไทยนะครับที่อพยพมาจากสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวนะครับอาชีพหลักของที่นี่ก็คือการทำเกษตรกรรมนะครับอย่างเช่นการทำไร่ทำนาทำสวนรวมไปถึงการทอผ้าแล้วก็การทำเครื่องจักสานและการเลี้ยงสัตว์นะครับต้องบอกว่าบ้านโคโก่งเนี่ยเป็นหมู่บ้านที่ยังคงรักษาวัฒนธรรมและประเพณีของชาวผู้ไทยไว้อย่างเหนียวแน่นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแต่งกายปัจจุบันผู้คนในชุมชนก็ยังคงแต่งกายแบบผู้ไทยนะครับยังคงสื่อสารด้วยภาษาผู้ไทยนะครับเมื่อเราไปที่ชุมชนนี้นะฮะสิ่งที่น่าสนใจนะครับหรือว่ากิจกรรมการท่องเที่ยวที่น่าสนใจ
อ๋อ อืม อืม
ก็ได้แก่การพักแรมแบบโฮมสเตย์นะครับ เพื่อที่จะสัมผัสวิถีชีวิตวัฒนธรรมท้องถิ่นรวมถึงประเพณีที่สำคัญนะครับ
อืม
นักท่องเที่ยวจะได้มีโอกาสร่วมประเพณีบายศรีสู่ขวัญด้วยนะครับ นอกจากนั้นก็จะเป็นการรับประทานอาหารพื้นบ้านแบบพาแลงนะครับ แล้วก็มีกิจกรรมการเดินป่าศึกษาธรรมชาติตามเส้นทางเดินป่าของวนอุทยานภูผาวัวครับผม
น่าสนใจมากๆเลยนะคะสำหรับในส่วนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะมาต่อกันค่ะในส่วนของภาคกลางกันบ้างนะคะ
ค่ะ เอ่อสำหรับภาคกลางนะคะ เราจะเห็นเป็นที่ราบนะคะ ที่ราบลุ่มแม่น้ำภาคกลางเนี่ยก็จะเริ่มต้นที่ประมาณละติจูดที่ สิบแปด องศาเหนือนะคะ เอ่อลงมาเรื่อยๆเลยจนมาจรดอ่าวไทยอะค่ะ เป็นบริเวณที่ถูกล้อมรอบด้วยภูเขาทั้งฝั่งทิศเหนือทิศตะวันตกนะคะ แล้วก็ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เอ่อเราก็สันนิษฐานกันว่าบริเวณนี้เคยเป็นแอ่งแผ่นดินนะคะ ที่น้ำทะเลเนี่ยท่วมเข้าไปจนถึงจังหวัด เอ่อเขาเรียกอุตรดิตถ์เลยตอนยุคนั้นนะคะ เมื่อแผ่นดินยกตัวสูงขึ้นเนี่ย และระดับน้ำทะเลเนี่ยลดต่ำลงนะคะ บริเวณเหล่านี้จึงมีแม่น้ำไหลผ่านนะคะนำตะกอนมาทับถมจนเป็นที่ราบกว้างที่สุดเลยของประเทศไทยนะคะ ที่ราบลุ่มแม่น้ำภาคกลางเนี่ย เอ่อจะมีแม่น้ำสายสำคัญสำคัญนะคะ ที่ไหลผ่านนะคะ ก็คือแม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำสแกกรัง แล้วก็แม่น้ำป่าสักนะคะ เอ่อชีวิตของคนในภาคนี้นะคะ ภาคกลางเนี่ยจะมีความเกี่ยวพันผูกพันกับน้ำสายน้ำนะคะ แล้วก็ภาคกลางเนี่ยก็ยังเป็นแหล่งของการปลูกข้าวที่สำคัญของประเทศนั่นเองนะคะ ผู้คนในภาคกลางเนี่ยมีชีวิตมีวิถีชีวิตที่ผูกพันกับสังคมเกษตรกรรมนั่นเองนะคะ โดยเฉพาะการทำนานะคะ ยังคงพบพิธีกรรมที่สะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อในในสังคมอะค่ะ เรื่องเกี่ยวกับเรื่องข้าวนะคะ อย่างเช่นมีการบูชาแม่โพสพนะคะ แล้วก็การลงแขกทำนานะคะ ช่วยกันอย่างเงี้ยค่ะ อาหารที่สำคัญเลยก็คือน้ำพริกนะคะ ภาคกลางเนี่ยค่ะ ยังเป็นแหล่งสั่งสมของศิลปวัฒนธรรมไทยนะคะ ทั้งของราชสำนักแล้วก็ของชาวบ้านนะคะ เช่นการแสดงโขน เพลงเกี่ยวข้าว ประเพณีความเชื่อทางศาสนานะคะ เช่นประเพณีตักบาตรเทโวโรหณะนะคะ เป็นต้นนะคะ
ครับสำหรับชุมชนท่องเที่ยวเชิงชาติพันธุ์ในภาคกลางนะครับ ชุมชนแรกก็คือชุมชนท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมไทยพวนนะครับ ซึ่งตั้งอยู่ที่จังหวัดนครนายกนะครับ
อืม
เป็นชุมชนที่มีความเก่าแก่ถึง สองร้อยสี่สิบ ปีนะครับ ถิ่นฐานเดิมของชาวไทยพวนหรือว่าลาวพวนเนี่ยอยู่ที่เมืองพวนสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวนะครับ
อืม
ชาวไทยพวนที่นี่ต้องบอกว่านะครับ มีนิสัยที่ยิ้มแย้มแจ่มใสรักความสงบนะครับ แล้วก็อบอ้อมอารีนะครับ ยึดมั่นในพุทธศาสนา แล้วก็แต่งกายด้วยผ้าทอมือนะครับ
อืม
แล้วก็มีการสืบสานประเพณีดั้งเดิม ตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันนะครับ ก็ได้แก่พิธีบายศรีสู่ขวัญ พวนนะครับ ประเพณีวันศาสตร์พวนนะครับ รวมไปถึงประเพณีตักบาตรพระร้อย หรือที่เรารู้จักกันก็คือตักบาตรเทโวโรหณะนั่นเองนะครับ ส่วนกิจกรรมการท่องเที่ยวที่น่าสนใจนะครับของชุมชนแห่งนี้ก็ได้แก่การฝึกพูดภาษาไทยพวนนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นภาษาที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นนะครับ หรือว่าร่วมสนุกกับการแสดงพื้นบ้านของชาวไทยพวนนะครับ การทำอาหารต้นตำรับไทยพวนกับเชฟชุมชนนะครับ การเรียนรู้วิธีการทอผ้าลวดลายโบราณของชาวไทยพวนนะครับ
อืม
รวมไปถึงการนั่งรถวิถีชุมชน หรือว่าการปั่นจักรยานไปชมสวนผลไม้ของชาวบ้านนะครับแล้วก็อีกชุมชนหนึ่งที่อยากจะแนะนำนะครับ
อืม อื้อฮือค่ะ
อยู่ใกล้ๆนั่นเองนะครับ ก็คือชุมชนบ้านโคจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
อืม
ต้องบอกว่าประชาชนที่อยู่ในชุมชนเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะสืบเชื้อสายมาจากชาวลาวครั่งนะครับ ชาวลาวครั่งส่วนใหญ่เนี่ยก็จะดำรงวิถีชีวิตแบบการเกษตรนะครับ ในอดีตเนี่ยชาวบ้านจะใช้จักรยานเป็นยานพาหนะในการเดินทาง รวมถึงการบรรทุกผลิตภัณฑ์หรือว่าผลผลิตทางการเกษตรนะครับ ดังนั้นเวลาเราไปชุมชนเนี้ยเราก็จะเห็นจักรยานโบราณเป็นจำนวนมากนะครับ เวลานักท่องเที่ยวเดินทางไปเนี่ยก็จะได้เรียนรู้เรื่องราวของจักรยานโบราณ แล้วก็ได้ลองปั่นจักรยานโบราณด้วยนะครับสำหรับกิจกรรมการท่องเที่ยวที่น่าสนใจอย่างที่ผมบอกไปนะครับ ว่านอกจากการเรียนรู้เรื่องราวของจักรยานโบราณแล้วนะครับ ก็ยังมีการสัมผัสวิถีชีวิตและวัฒนธรรมของชาวลาวครั่งนะครับ ตลอดชมการชมตลาดของชุมชนนะครับ กิจกรรมการร้อยลูกปัดรวมถึงการทำขนมโบราณนะครับ
ค่ะ มาต่อกันที่ภาคสุดท้ายนะคะ ภาคใต้กันบ้างนะคะ
สำหรับภาคใต้นะคะ ภาคใต้เนี่ยจะมีลักษณะเป็นคาบสมุทรนะคะ คาบสมุทรภาคใต้เนี่ยเราจะแบ่งออกเป็นสองเขตใหญ่ๆนะคะ เขตแรกเนี่ยเราเรียกว่าชายฝั่งด้านตะวันออกนะคะ ติดกับฝั่งทะเลอ่าวไทย แล้วก็จะมีชายฝั่งทะเลเนี่ยค่อนข้างตื้นนะคะ หาดทรายเนี่ยจะกว้างแล้วก็กว้างกว่าชายฝั่งด้านตะวันตกนะคะ เป็นฝั่งทะเลที่มีการทับถมของตะกอนนะคะ ตามบริเวณชายฝั่ง เราเรียกลักษณะแบบนี้ว่าเป็นชายฝั่งทะเลแบบยกตัวนะคะ นี่มีเกาะที่สำคัญก็คือเกาะสมุย เกาะพะงัน แล้วก็เกาะนางนางยวนนะคะ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็คือจะเป็นชายฝั่งด้านตะวันตกนะคะ ติดกับทะเลอันดามัน เป็นชายฝั่งทะเลที่ขรุขระเว้าแหว่งนะคะมากเลย แล้วก็มีลักษณะของชายฝั่งประเภทที่เขาเรียกว่าจมตัวนะคะ ส่วนด้านของเอ่อความหลากหลายทางวัฒนธรรมนะคะ ภาคใต้เนี่ยจะมีทั้งความเชื่อทางด้านศาสนานะคะ มีทั้งผู้ที่นับถือศาสนาพุทธ แล้วก็ศาสนาอิสลาม ซึ่งเขาอยู่รวมกันนะคะ ในพื้นที่ แล้วก็ส่วนของชาติพันธุ์เนี่ยก็จะมีการรวมตัวกันทั้งชาวไทยพุทธ ชาวไทยมุสลิม จีนนะคะ หรือว่าจีนมาลายูนะคะ ที่เราอาจจะเรียกว่าบ้าบา ยะหยานะคะ หรือ Chinese เปรานกรรมนะคะ
อืม ค่ะ
อันเนี้ยแล้วก็เป็นพวกชาวเลก็มีมีประเพณีศาสตร์เดือนสิบซึ่งแสดงออกถึงความเคารพและก็กตัญญูต่อบรรพบุรุษเป็นแหล่งรวมของศิลปะวัฒนธรรมการแสดงพื้นบ้านนะคะที่สนุกสนานครื้นเครงนะคะภาคใต้นี้จะเน้นอันนี้แล้วก็เช่นการแสดงหนังตะลุงโนราหรือรองเงงเป็นต้นนะคะ
ชุมชนท่องเที่ยวที่ผมจะแนะนำนะครับก็คือชุมชนแหลมสักนะครับซึ่งเป็นชุมชนที่ตั้งอยู่ในจังหวัดกระบี่นะครับเป็นชุมชนที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรมและก็กลุ่มชาติพันธุ์เป็นอย่างมากเลยนะครับเพราะว่าในหนึ่งชุมชนเนี่ยมีทั้งชาวไทยพุทธชาวไทยมุสลิมแล้วก็ชาวไทยเชื้อสายจีนนะครับชุมชนนี้ได้รับสมญานามว่าเป็นดินแดนสามวัฒนธรรมนะครับนอกจาก นี้นะครับในชุมชนก็ยังมีสถานที่ที่บ่งบอกถึงแต่ละวัฒนธรรมด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นวัดนะครับมัสยิดหรือว่าศาลเจ้านะครับต้องบอกว่าชุมชนแหลมสักเนี่ยเป็นชุมชนที่มีทรัพยากรการท่องเที่ยวที่หลากหลายนะครับแล้วก็มีทั้งแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมแล้วก็มีชายทะเลที่สามารถที่จะท่องเที่ยวได้ตลอดทั้งปีนะครับส่วนกิจกรรมการท่องเที่ยวภายในชุมชนก็หลากหลายเช่นเดียวกันนะครับอย่างเช่นกิจกรรมพายเรือคายักชมป่าโกงกางนะครับการล่องเรือรอบอุทยานทางทะเลอ่าวลึกนะครับเรียนรู้วิถีชีวิตของชาวประมงพื้นบ้านนะครับเรียนรู้การทำกะปินะครับรวมถึงการทำข้าวคลุกกะปินะครับการทำผ้าบาติกนะครับการเลี้ยงสาหร่ายพวงองุ่นนะครับรวมถึงการทำขนมพื้นบ้านนะครับส่วนอีกชุมชนหนึ่งนะครับอันนี้น่าสนใจหลายท่านอาจจะเคยเดินทางไปแล้วบ้างนะครับนั่นก็คือชุมชนท่องเที่ยวย่านเมืองเก่าภูเก็ตนะครับอยู่ในจังหวัดภูเก็ตนะครับต้องบอกว่านอกจากนะครับอาคารเก่าแก่แบบชิโนโปรตุกีสแล้วเนี่ยย่านเมืองเก่าภูเก็ตเนี่ยก็ยังมีวัฒนธรรมของชาวเปรานากันหรือว่าที่เรียกว่าบะบ่ายะหยานะครับปรากฏให้เห็นชัดเจนมากที่เราเห็นได้ชัดเจนเลยก็คือเรื่องของการแต่งกายที่มีเอกลักษณ์นะครับเป็นเสื้อคอที่เป็นเสื้อคอตั้งนะครับแล้วก็ผ่าหน้านะครับแล้วก็จะนุ่งด้วยผ้าปาเต๊ะนะครับรวมถึงอาหารการกินที่มีความร่วมสมัยเป็นอย่างมากเลยนะครับเพราะว่ารวม
อืม
ไว้ทั้งรสชาติของจีนมลายูแล้วก็ไทยนะครับโดยใช้เครื่องเทศแล้วก็รสที่มันมีรสจัดเนี่ยแบบไทยกับมลายูนะครับแต่ก็จะมีรสหวานแบบจีนอยู่ด้วยนะครับอย่างที่เรารู้จักกันนะครับก็น่าจะเป็นหมูฮ้องหรือว่าหมี่ฮกเกี้ยนเนี่ยนะครับนอกจากนั้นก็ยังมีโอเอ๋วนะครับที่เป็นอาหารที่ขึ้นชื่อแล้วก็นักท่องเที่ยวไปก็ต้องได้ทดลองกินครับผมส่วนกิจกรรมการท่องเที่ยวในย่านเมืองเก่าภูเก็ตนะครับก็ได้แก่การเยี่ยมชมอาคารแบบชิโนโปรตุกีสนะครับการชมพิพิธภัณฑ์ไทยหัวนะครับไหว้เทพเจ้าจีนณศาลเจ้าแสงธรรมนะครับนอกจากนั้นก็ยังสามารถที่จะไปชมโรงตีเหล็กซึ่งหลงเหลืออยู่เพียงที่เดียวในจังหวัดภูเก็ตนะครับชมบ้านเลขที่ แปดสิบแปด นะครับซึ่งเป็นแหล่งสะสมของโบราณที่น่าสนใจเลยทีเดียวอันนี้ก็เป็นชุมชนเชิงชาติพันธุ์ในภาคใต้ครับผม
อืม ค่ะ ถือว่าวันนี้นะคะได้เรียนรู้เรื่องราวนะคะทางภูมิศาสตร์นะคะรวมถึงชาติพันธุ์กับการท่องเที่ยวไทย ได้ครบถ้วนทุกภาคเลยค่ะ ทางรายการขอกราบขอบพระคุณวิทยากรทั้งสองท่านเป็นอย่างสูงค่ะ ที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยแล้วก็แบ่งปันความรู้ให้กับนักศึกษาแล้วก็ท่านผู้ชมในวันนี้ กราบขอบพระคุณค่ะอาจารย์ ค่ะ วันนี้ดิฉันและท่านวิทยากรเราลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ